เอาเราก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมNUTNGaนะครับแล้ววันนี้เราอยู่กับร้าน D Seed Shop นะครับผม วันนี้ครับผมจะมาทำการสอนสุ่มกล่องสุ่ม UTC ในงบ 1 บาทนะครับ ว่าจะได้ไหมนะฮะ นอกจากบริการตรงนี้ยังมีระบบขายไก่ตันทั้ง map All Star ทั้ง map Blox Fruits หรือจะเป็นการรับฟาร์ม map ต่างๆ รวมไปถึงการกด game pass กันด้วยนะครับ ตรงนี้ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ ไปตามกันได้นะใต้ description เลย โอเค เดี๋ยวเรามาเรื่องของเรากันดีกว่านะครับ ตรงนี้เลยผมจะมาที่หน้านี้เลยนะเลื่อนลงมานิดหนึ่งนะครับ บริการ รหัสเกมกดเข้าไปเลยนะครับ มาหน้านี้แล้วต่อไปก็เลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะครับ ยาวนิดนึง <laughs> โอเคเจอแล้วนะครับ ตรงนี้เลยนะ สุ่มตัว กล่องไททันตัวนี้เก่งมากนะ ไททันตัวนี้เก่งมากผมเคยใช้นะครับ เคยเล่นกับคุณยูเนาะ อ่ะแต่ตรงนี้ผมเอาเลยแล้วกันนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะทีเดียวสัก10กล่องไปเลยเพราะว่ามันกล่องละบาทเองอะเนาะมีเกลือด้วยนะ ระวังกันด้วยนะครับจัดไป3 2 1โป้ง อ๋อยัง <laughs> ลืมอีกแล้วโป้ง เฮ้ยได้กันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ อุตส่าห์เติมมา99โอ้โห ออกแล้วละ10 บาทแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ โอเคตอนนี้ผมเข้าในดีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า3ตัวนี้ผมได้ตัวอะไรมาบ้าง นะครับ ไอ้ตัวลาร์กเลเซอร์นี่ผมไม่แน่ใจแต่ไอ้ซันต้ากับซินเนเตอร์ทีวีแมนเนี่ยผมรู้จักคือมันเป็นตัวจากอีเวนท์ที่หาไม่ได้อีกแล้วซึ่ง เก่งมากๆนะครับในงบแค่10 บาทเอาจริงๆได้1ใน3ตัวนี้ก็คือคุ้มแล้วนะครับโอเคเลย นะ